สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกลางคืนกับการเดินทางของเรานะคะ วันนี้มาจากรับประทานอาหารแล้วก็เลยออกสู่เส้นทางรอบนอกเมือง ให้นักศึกษาของเราได้เห็นภาพรอบนอกเมืองว่าตอนกลางคืนนะคะ นี่สวยขนาดไหน อันนี้อยู่บนอ่า ถนนสะพานลอยเนาะ อันนี้เป็นสะพานลอยนะคะกำลังข้ามทางรถไฟกับการเดินทางกลางคืนนะคะวันนี้ นี่คือจังหวัดสุรินทร์ยามค่ำคืนค่ะ จังหวัดสุรินทร์ในประเทศไทย